วันนี้ iiiyadaaa ได้สร้างแคมป์ขึ้นที่สตู
ไปเดี๋ยวพาไปแคมป์ iiiyadaaa กัน
ทุกคนเหมือนจะดีใจที่ได้เห็นแคมป์ แต่ว่า iiiyadaaa จะไม่ให้ใครออก ทุกคนต้องอยู่กับ iiiyadaaa ที่นี่หนึ่งคืน
ยามีภารกิจหนึ่งภารกิจจะมอบ Care Bear ให้ ต้องรักษา Care Bear ไว้ให้พ้นคืนนี้
จากนั้น iiiyadaaa ก็เริ่มแจก
สีก็ได้
ข้อสุดท้ายของ iiiyadaaa เอง
ทุกคนก็ตั้งใจแต่งตัวน้อง Care Bear ของแต่ละคน จากนั้นแผนขโมย Care Bear ของ iiiyadaaa ก็ได้เริ่มขึ้น
เอ้า Care Bear หาย
เอ้า ของเขาพี่แบงค์หนูขอ Care Bear ได้ไหมครับ
ของคนนี้ไม่ต้องขโมย เมื่อทุกคนหลับ iiiyadaaa ก็ขโมยต่อ พี่ไปซ่อนไว้ใต้เตียงเลยต้องทำแบบนี้